สวัสดีครับเกมเพลย์นะครับผม
พี่ไปป์ครับ
วันนี้อยู่กับ Product On Shelf Story วันนี้ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ
Story ครับ
คือมี 2 หัวข้อนะครับ หรือ 2 ประเทศเนี่ยที่วันนี้เราจะมาพูดถึงกัน
อืม
ซึ่งเป็นประเทศที่น่าสนใจในเรื่องของการกินมากๆ เริ่มอันที่แรกเลยนะครับก็คือญี่ปุ่น
ครับ
ผมเนี่ยจะไปญี่ปุ่นทุกปีในช่วงธันวาอะไรแบบเนี้ยแต่ปีเนี้ยไม่ได้ไปเพราะว่าสถานการณ์ใช่ครับ
โควิดเนอะ
ผมสังเกตว่าตอนผมไปญี่ปุ่นนะ คนอายุยืนเนี่ยเยอะมากด้วย
ครับ
คนที่สูงอายุก็เยอะ คือผมเคยได้ยินว่า คนสูงอายุเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยครับจะมีปัญหาในอนาคต
อืม
ยังไงครับพี่ไปป์เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับก็คือเป็นปัญหาโครงสร้างประชากรตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเขาสนับสนุนเงินเบื้องต้นนะครับ300,000 เยนให้กับคนที่กำลังจะแต่งงานกันแล้วก็มีลูกเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ก็คือคนสูงอายุเนี่ยสูงมากทำให้รัฐเนี่ยต้องแบกสวัสดิการในการดูแลผู้สูงอายุสูงมากในขณะที่อัตราการเกิดเนี่ยมันต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาสังคมเป็นเมืองมากขึ้นคนก็อยากมีลูกน้อยลงก็ทำให้
อืม ครับ
คนที่มีกำลังทำงานคนที่อยู่ในวัยทำงานมันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะซวยในอนาคตครับถ้าไม่รีบแก้โครงสร้างประชากรตรงนี้แต่ว่านั่นแหละมันมองกลับมาถึงที่ว่าอันหนึ่งก็คือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่อายุยืนมาก
ใช่ครับ
ระดับ80 90ไปถึง 100เนี่ยเห็นค่อนข้างมากในสังคมญี่ปุ่นฮะ
อืม อ่าคือผมสังเกตว่าเขาเนี่ยจะกินแต่อาหารที่ค่อนข้างที่จะแทบจะเหมือนคลีนอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะกินแต่ปลาดิบนะครับเพราะว่าอาหารที่มันไม่ได้ผ่านการปรุงอะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็จะให้สารอาหารที่ครบ แล้วก็ไม่มีส่วนประกอบของไขมันหรือว่าการเกิดสารอนุมูลอิสระอย่างเงี้ยก็ไม่เกิดขึ้นเพราะมันไม่มีการปิ้งย่างหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีนะครับที่มันมีการปิ้งย่างของอาหารญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้เกรียมอะไรมากมายอะไรแบบนั้น
ครับ อืมก็คือ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าอาหารหลักของเขาคือสัตว์น้ำ
ครับ
นะครับก็คือพวกสัตว์ในทะเลหรือสัตว์ในแม่น้ำนะครับก็คือนอกจากนั้นวิธีการกินของชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นหม้อไฟ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอาหารดั้งเดิมของจริงๆของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นหม้อไฟเป็นหลักเลยก็คือพวกตระกูลชาบูตระกูลสุกิยากินะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยแบ่งอาหารได้เป็น2ไทม์ไลน์หลักๆก็คืออาหารก่อนสงครามโลกครั้งที่2กับอาหารหลังสงครามโลกครั้งที่ 2นะครับซึ่งอาหารที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
healthy แล้วกิน clean ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอาหารตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2คือเขาจะกินผักกินเต้าหู้กินโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่อาหารญี่ปุ่นเป็น superfood เลยก็ว่าได้ก็คือมีคุณประโยชน์มากก็คือนัตโตะ
อ่า
ก็คือถั่วหมักของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมี
ที่เขาเรียกกันว่าถั่วเน่าไหมครับ
ใช่ครับก็คือถั่วเน่าเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารสูงมากแล้วก็เป็นยาป้องกันโรคไปในตัวในขณะที่ญี่ปุ่นก็จะกินรสชาติไม่ได้เค็มมากเขาจะเน้นไปที่รสวัตถุดิบนะครับกินเต้าหู้กินซุปนะครับกินของต้ม
ครับ ใช่ครับ อืม กินปลา
แล้วก็กินปลานะครับอาจจะเป็นปลาย่างนะฮะปลาย่างแล้วก็พวกปลาต้มทั้งหลายซึ่งต้องเรียกว่าที่เราเข้าใจว่าไอ้พวกซูชินิกิริซูชิการกินปลาดิบที่เป็นข้าวที่ใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยไอ้การกินซาซิมิเนี่ยมันจะเพิ่งจะพุ่งขึ้นได้รับความนิยมมาและนอกจากนั้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วเนี่ยอาหารทอดๆทั้งหลายที่เป็นตระกูลเทมปุระนะครับตระกูลที่ใส่มายองเนสตระกูลที่โอโคโนมิยากิที่มีทั้งมายองเนสมีซอสเยอะๆนั่นน่ะ
ครับ อืม แป้งด้วย
มันเพิ่งจะมาหลังสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่า
ครับ
หลังจากที่อเมริกาเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างในญี่ปุ่นนะห้ามมีกองกำลังทั้งหลายเนี่ยพอญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่แพ้สงครามก็ทำให้เกิดอาหารยุคอีกแบบหนึ่งของญี่ปุ่นขึ้นมานะครับซึ่งแม้จะเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่ทำให้สุขภาพของคนญี่ปุ่นแย่ลงเพราะว่าพวกของทอดต่างๆที่ญี่ปุ่นก็กินแต่ไม่ได้กินมาก
อ่า ครับ ใช่
เท่ากับพื้นฐานที่เขากินข้าวกินปลากินผักนั่นเองแล้วกินกับของต้มนะฮะซึ่งพูดถึงตรงนี้มันคล้ายกับอาหารสยามดั้งเดิมเหมือนกัน
ครับ
ที่เรามักจะกินสัตว์น้ำ
อืม
ที่อยู่หน้าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้คลองหรือแม่น้ำเนี่ยเป็นถนนเส้นหลักเลยนะฮะ
ครับ
เราก็จะกินปลาที่อยู่ในแม่น้ำก็จะเป็นปลาปิ้งนะครับปลาต้มอย่างเช่นพวกตระกูลแกงเลียงต่างๆนะฮะหรือว่ากินข้าวเนี่ยมันก็ทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำใช่ไหมครับ
อืม แล้วก็คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีมิโซะอีกเนาะซึ่งมิโซะเนี่ยคือมันจะอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการเนี่ยแบบ17ชนิดเลยนะ
อ่า เยอะมากครับใช่
แล้วก็ยังมีโปรตีนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
มิโซะซุปที่เขากินกันเป็นเหมือนจะเปรียบเทียบเป็นคนไทยก็นึกไม่ออกเนอะเพราะเขากินเกือบทุกมื้ออาหารน่ะต้องมีไอซุปมิโซะเนี่ยหรือไม่ก็ซุปสาหร่ายซึ่งสาหร่ายที่ญี่ปุ่นใช้นะครับมีหลากหลายชนิดมากวากาเมะโนรินะครับแล้วก็สาหร่ายเส้นผมนะครับแล้วก็สาหร่ายที่เป็นสีม่วงๆอีกนะฮะซึ่งตระกูลสาหร่ายพวกนี้มีทางรสชาติที่น่าสนใจคืออูมามิอยู่สูงมากก็คือที่เราเรียกว่ารสอร่อยเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีโปรตีนมีสารอาหารมีสารต้านอนุมูลอิสระจากทะเลที่เพราะสาหร่ายเนี่ยมันมีมากนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ อืม ใช่ ครับ อืมแล้ว
ก็ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยสุขภาพดีมาก
ครับแล้วก็ยังมีการดื่มชาเขียวด้วย
ว้าว ใช่ซึ่งชาเขียวเนี่ยมีคลอโรฟิลล์แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก
เพราะว่า ใช่ครับแล้วก็ชาเขียวเนี่ยยังมีเหมือนกับการช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย
ใช่ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าอาหารเหล่าเนี้ยที่คนญี่ปุ่นกินเนี่ยมัน make sense ที่จะทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ย
อายุยืน
อายุยืนแล้วก็ผอมด้วยแต่มีอีกหนึ่งประเทศครับที่ค่อนข้างที่จะแปลกมากๆคือประเทศฝรั่งเศสครับ
ใช่ครับ อืม ครับ อืม
คือสังเกตไหมว่าอาหารของเขาเนี่ยมันมีครีมเยอะมากมีนมเยอะมีแป้งเยอะแต่ทำไมคนฝรั่งเศสถึงยังดูหุ่นดี
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับชาวอเมริกา ที่อาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะมีองค์ประกอบเนี่ยคล้ายๆกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ไปป์เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์
อืม
French Paradox ครับ
ครับคืออะไรครับน้องเกม
คือ French Paradox เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ 1980 คือถ้าสังเกตว่าประเทศอื่นอย่างเช่นอิตาลีญี่ปุ่นสแกนดิเนเวียแอฟริกาตะวันตกเนี่ยคือเขาจะบอกว่าอยากจะให้กินเลียนแบบประเทศเหล่านั้นเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้นเพราะว่ามันมี way ของการกินอาหารต่างๆแต่ประเทศหนึ่งที่แปลกมากๆเลยก็คือประเทศฝรั่งเศสครับ
ครับ
มันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า French Paradox ก็คือการกินอาหารแบบชาวฝรั่งเศส
อืม
แม้ว่าองค์ประกอบของอาหารเนี่ยคล้ายๆกับชาวอเมริกันนะครับที่ว่าจะมีแป้งมีเนยมีอะไรเยอะแต่กลับไม่อ้วนเท่าเพราะว่าอย่างแรกเลยคืออย่างที่พี่ป้ายบอกเลยนะครับ
ครับ อืม
ชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะกินอาหารในปริมาณที่น้อย
ครับ
แล้วก็อาหารในปริมาณ ที่ช้าด้วย
อืม
คือน่าสังเกตเลยว่าตอนนั้นที่ผมไปเรียนนะครับเวลาที่เขาจะเสิร์ฟแบบฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะค่อยๆเสิร์ฟทีละคอร์สทีละคอร์สทีละคอร์สในจำนวนเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วทุกคนก็จะต้องนั่งกินหมดจะไม่มีการยืนกินเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า
อืม ครับ อืม
French Paradox เลยก็คือการกินอาหารที่น้อยแล้วก็ช้า
ครับ คือพี่ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ปารีส2รอบนะฮะ
ครับ
ความน่าสนใจก็คือว่าวิถีชีวิตชาวฝรั่งเศสเลยเนี่ยเอาเป็นว่าสเปคว่าเป็นในปารีสแล้วกัน ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเขาจะกินครัวซอง1 ชิ้นแล้วก็กาแฟดำ1แก้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปทำงาน
อืม
แค่นั้นเลยนะฮะแล้วพอตอนเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นแซนด์วิช
ครับ
เป็นขนมปังแล้วก็มีผักมีอาจจะเป็นชีสหรือเนื้อสไลด์บางๆอีก1ชิ้นแค่นั้นเองกับกาแฟ เราก็จะเป็นกินมื้อที่ค่อนข้างมากก็คือมื้อเย็นฉะนั้นเท่ากับทั้งวันนี่เขากินแค่แซนด์วิชหนึ่งอัน
อืม ครับ
กับครัวซองหนึ่งชิ้นแค่นั้นเองปริมาณแป้งมันไม่มากนะมันน้อยมากเมื่อเทียบกับ
ใช่ครับ
portion น่ะแล้วพอเป็นมื้อเย็นปุ๊บ
ครับ
เขาก็กินขนมปังเป็นเหมือนส่วนประกอบนิดหน่อยเช่นเขาจะกินขนมปัง1หรือ2ชิ้นเท่านั้นเองนะครับในมื้อเย็นเราก็จะเป็นสลัดละเป็นเนื้อประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาหรือเนื้อแดงก็ตาม
อืม อืม ครับ
แล้วก็อาจจะ เราก็มีไวน์แดงอาจจะ1-2แก้ว
อ่า
ซึ่งองค์ประกอบ portion ของอาหารแบบนี้มันทำให้คนฝรั่งเศสไม่อ้วนครับเพราะทั้งวันเนี่ยเขากินน่าจะไม่ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ด้วยซ้ำว้าว
ใช่ครับคือมีวิจัยมาบอกว่า อเมริกาเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักของอาหารเนี่ยหนักมากกว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ 25% ต่อมื้อเลยนะ
โอ้โห เยอะมาก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจานเนื้อเนี่ยคือหนักกว่าฝรั่งเศสเนี่ย50%
ครับ โอ้ครับ
คือต่อมื้อด้วยนะครับคือ
ครับ
จะเห็นได้ว่า portion ของชาวอเมริกาเนี่ยกับเมื่อเปรียบเทียบกับชาวฝรั่งเศสเนี่ย portion ของเขาจะใหญ่กว่ามากเลย
ต่างกันเยอะมาก
ทั้งที่องค์ประกอบของสารของอาหารเนี่ยมีความคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นชีสบ้าง
อืม ครับ
แป้งบ้างไขมันบ้างอะไรแบบนี้ครับผมอันนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแบบ
มันบ้างครับ อืม
French Paradox
อืม
อืม
ครัวฝรั่งเศสเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นครัวที่ สูงสุดของโลกแล้วเนาะ
ครับ
คือหมายความว่าเวลาเราเรียนทำอาหารหรือเราอยู่ในวงการอาหารเนี่ย
เอสคอฟฟิเย่ใช่ไหมครับ
เอคอฟิเย่คือเป็นคนที่เราพูดถึงบ่อยๆหรือว่าอย่างการ์ตูน Ratatouille ที่เป็นหนูที่ไปทำอาหารในครัวก็
อ่า
refer ถึงเอโคฟิเย่ก็คือเชฟที่เป็นเหมือนวิญญาณที่ตัวอ้วนๆเพราะเอโคฟิเย่นี่ตัวอ้วนมากนะฮะ
ครับ ใช่ครับ อืมอืม ตอนนั้นผมไปเรียนที่เลอรองเบอร์นะครับเขาก็จะสอนเรื่องนี้เหมือนกัน
คือ ครับ อ๋อ
คือมันเป็นเหมือนกับวิธีการจัดระบบการทำอาหารให้อยู่ในระบบที่ถูกต้องอะไรต่างๆใช่ครับ
เอโคฟิเย่เป็นคนปฏิวัติ วงการอาหารฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันน่าสนใจเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าในครัวยุโรปเองเนี่ย
ใช่ครับ
ที่เรียกว่าตั้งแต่ยุคกลางมาเนี่ยนะครับคนที่มีเนื้อกินเนี่ยก็เฉพาะเป็น landlord ก็คือเป็นพวกตระกูลอัศวินที่ครองที่ดินเท่านั้นนะครับแล้วก็งานในครัวมันเป็นงานสกปรกแล้วก็เป็นงานที่หนักมากเราก็ไม่ได้รับเกียรติใดๆเลยนะ
อืม ครับ
เราก็ยังไม่มีระบบระเบียบอะไรก็คือทำกันมาจนในที่สุดนะครับก็คือหลังตอนที่เอโคฟิเย่เนี่ยนะครับเขาปฏิวัติครัวฝรั่งเศสในปีประมาณ
ครับ
1890 เนี่ยนะครับโดยที่ไปเริ่มในอังกฤษก่อนนะครับร่วมกับซีซ่าลิสเนี่ยนะครับกลายเป็นเครือโรงแรมที่ไฮโซที่สุดในปัจจุบันที่เรารู้จักกันก็คือ
ครับ อ๋อ
Ritz Hotel
ครับ
นะครับมีทั้งในลอนดอนมีทั้งในปารีสเลยเนี่ย
อืม
เขาก็ทำงานร่วมกันแล้วก็เปลี่ยนวิถีการทำครัวฝรั่งเศสไปโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็ไปวางรากฐานให้กับครัวสมัยใหม่จนถึงปัจจุบันก็คือว่าเมื่อก่อนนี่ในครัวมันจะเป็นสกปรกพ่อครัวเนี่ยเขาจะ สูบบุหรี่ในครัวเลยนะครับแล้วก็การทำความสะอาดนี่ยังไม่เป็นระบบเอโคฟิเย่เนี่ยปฏิวัติสิ่งเหล่านี้นะครับวางกฎระเบียบว่าคนทำอาหารเนี่ยจะต้องใส่เครื่องแบบสีขาวเท่านั้นเพื่อให้
ครับ ใช่
ดูสะอาดแล้วก็ให้รักษาความสะอาดเนี่ยตลอดเวลานอกจากนั้นนะครับเขาก็ทำให้เป็นพัฒนาอาหารฝรั่งเศสชั้นสูงที่เรียกว่า Haute Cuisine เนี่ยนะครับก็จะทำให้ครัวเนี่ยมี system แบบใหม่เข้ามาคือมีการแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจนตั้งแต่ตำแหน่งแรกเริ่มที่เรียกว่า commis
คอมอืม
ก็คือเริ่มล้างจานแล้วค่อยๆไปหั่นผักนะครับจนในที่สุดก็จะเป็น
ครับ
sous chef ก็คือผู้ช่วยเชฟจนใหญ่ที่สุดในครัวนั่นก็คือ chef de cuisine หรือว่า Executive Chef ที่จะมีอำนาจที่สุดในการที่จะออกแบบเมนูอาหารหรือว่า
ครับ อืม
เขาเรียกว่าดุใครๆในห้องครัวก็ได้นะเหมือนเราดูในรายการอาหารต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นคุณูปการของเอโคฟิเย่
ก็ได้ อืม
ตั้งแต่นั้นมานะครับทำให้ครัวตะวันตกเนี่ยมีระบบระเบียบมากขึ้นนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วก็มีโรงเรียนสอนทำอาหารตะวันตกนะครับคือนิยมมากๆเลยในช่วงนี้ที่ผมก็เคยไปเรียนมาด้วยก็คือที่เลอดองเบอร์นะครับ
ครับ เลอกองเวิร์ครับ
แล้วก็โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่ก่อตั้งในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันด้วย
ครับ
กับที่พี่ไปป์กำลังพูดถึงครับ
ก็คือเลอกอร์ดองเบอร์เนี่ยก็เป็นโรงเรียนชั้นนำที่ปัจจุบันได้มีหลายสาขาในโลกมากๆนะครับทั้งออสเตรเลียอเมริกาลอนดอนนะครับแล้วสาขาเก่าแก่ก็คือแน่นอนต้องอยู่ในปารีสนะฮะก็มันทำให้
ใช่
งานครัวทั้งโลกที่โดยเฉพาะเป็นครัวระดับไฮโซเนี่ย
อืม
ก็จะต้องมีระบบเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยวางรากฐานระบบครัวเรียกว่าทั้งโลกนี้ก็หมายความว่าสมมุติเราจะไปสมัครงานในร้านอาหารระดับสูงเนี่ย
อืม
เข้าไปตำแหน่งแรกที่เราจะได้เป็นถ้าเราไม่มีพื้นฐานก็คือเหมือนถ้าสอบถ้าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมาเลยก็ต้องเป็นกอมมี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราทำกอมมี่ที่อื่นมาแล้วเราเป็นคนหั่นผักแล้วเราก็จะเข้ามาในตำแหน่งที่สูงกว่านั้นนิดนึง
ใช่ครับ อืม
ก็เรียกว่ามันมีการไต่ระดับงานในครัวมาเป็นระบบระเบียบตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับส่วนที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่ฝรั่งเศสปฏิวัติการทำอาหารมาแล้วเนี่ยนะครับให้เป็น Modern Cuisine เนี่ยในช่วงเวลาประมาณ 1980 กว่าๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า Michelin Star ถ้าพวกเราเคยได้ยินกันนะครับซึ่งเกิดครั้งแรกในปี 1926 นะครับ
ครับ
มิชลินก็คือยางรถยนต์นั่นเอง
ใช่
สองพี่น้องมิชลินเนี่ยเขาทำผลิตยางรถยนต์นะครับหลังจากที่ยุโรปปฏิวัติอุตสาหกรรมไปแล้วผลิตยางรถยนต์ได้มากเขาอยากจะขายยางรถยนต์ให้ได้เยอะ วิธีการขายยางรถยนต์ให้ได้เยอะทำไงครับ
ขับรถครับ
ก็คงต้องทำให้ยางรถยนต์มันสึกไปเรื่อยๆนั่นเองถูกไหมฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นใหม่ได้ไวๆเขาก็เลยทำคู่มือมิชลินไกด์นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำผู้คนว่าถ้าจะไปเที่ยวที่นี่ต้องพักโรงแรมไหน
ใช่ อืม
ไปปั๊มน้ำมันที่ไหนนะครับแล้วก็แวะกินข้าวที่ไหนก็เลยกลายเป็นคู่มือมิชลินขึ้นมาซึ่งคู่มือเล่มแรกในปี 1926 เนี่ยก็มีสถานที่นะครับให้ไปเดินทางพักผ่อนแนะนำโรงแรมต่างๆนะครับแล้วก็มีการให้ดาวครั้งแรกนะครับที่เรียกว่า star เนี่ยในปี
อืม
1926 นั่นเองซึ่งมิชลินสตาร์เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ระดับ
สามระดับ
ใช่ครับก็มี1ดาว2ดาว3ดาวนั่นเอง
ครับซึ่งหนึ่งดาวเนี่ยก็จะหมายถึง ร้านอาหารที่ดีมากในหมวดนั้นๆแล้วก็สองดาวเนี่ยหมายถึงร้านอาหารที่ชั้นยอดที่ควรค่าแก่การแวะออกนอกเส้นทางเพื่อไปลิ้มลองหรือที่เขาอาจจะเรียกว่าแบบ
ครับ
destination
ครับ
restaurant ใช่ไหมครับส่วน3ดาวหมายถึงร้านอาหารชั้นเลิศที่ควรค่าแก่การเดินทางไปเพื่อลิ้มลองโดยเฉพาะ ไม่ใช่เพียงแค่ตัวร้านอาหารเท่านั้นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์แต่ตัวเชฟเองนะครับก็จะถูกเรียกว่าเป็นเชฟมิชลินสตาร์ด้วยซึ่งเป็นการการันตีว่าอนาคตในวงการของเชฟคนนั้นเนี่ยจะต้องไปเป็นดวงดาว
มิชลินสตาร์ครับ คือพอเราพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับความน่าสนใจก็คือว่าเราพูดถึงญี่ปุ่นตั้งแต่ตอนเกิดมาแล้วพูดถึงการปฏิวัติวงการอาหารของยุโรปเนี่ยมันมา
อืม
matching กันจุดที่น่าสนใจมากก็คือว่าหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เรียกว่าสมัยเมจิในปี 1868 เนี่ยนะครับเริ่มมีชาวต่างชาติในญี่ปุ่นเปิดประเทศเข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นนี่เยอะมากนะครับมันมีโรงแรมแรกๆในญี่ปุ่นชื่อโรงแรมซึคุจิเนี่ยนะครับเขาจ้างพ่อครัวชาวฝรั่งเศสเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพ่อครัวในโรงแรมเพื่อที่จะขายคนต่างชาติหลังจากนั้นนะครับเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างครัวญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกเริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็ครับผม
ครับ คือเขาได้ขนานนามเลยว่าเป็นบิดาแห่งอาหารฝรั่งเศสในญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นครับ
อืม
ซึ่ง สองครัวนี้ส่งอิทธิพลกันมาจนถึงปัจจุบัน พี่จะเล่าว่าในปัจจุบันนี้ ประเทศที่ได้มิชลินสตาร์มากที่สุดนอกฝรั่งเศสคือญี่ปุ่นนะ
อืม
เป็นร้านที่มีร้านมิชลินสตาร์เยอะที่สุดในโลกที่สูสีกับที่ปารีสเลย
ครับ อืม
มีบางปีได้มากกว่าปารีสด้วยซ้ำ
ครับ
ก็เรียกได้ว่า เนื่องจากญี่ปุ่นและอาหารฝรั่งเศสที่ปฏิวัติครัวมาเนี่ยมีพื้นฐานเดียวกันน้องเกมนั่นคือการที่เป็น ingredient based cuisine
อืม
คือเขาเน้นไปที่รสชาติของวัตถุดิบไง
ครับ
แต่ในขณะที่ครัวไทยเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งเราเน้นไปที่เครื่องแกง
ใช่ครับ
เราไม่ได้เน้นไปที่ ingredient based ฉะนั้น เมื่อเขาเรียกกรรมการมิชลินเขากินเนี่ยเขาก็จะต้องมี standard บนลิ้นอยู่แล้วนะว่า อาหารที่เป็นชั้นเลิศที่สุดมันคือ ingredient based ไง
ใช่ครับ
ฉะนั้นเวลากินอาหารไทยหรืออินโดนีเซียหรือที่มันเป็นเขาเรียกเป็น paste base ก็คือหมายความว่าเครื่องปรุงรสเป็นหลักเนี่ย เขาก็จะถูกจัดอันดับเขาเรียก tier ของอาหารเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ ingredient based cuisine ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสจึงเป็นสองประเทศที่มีดาวร้านที่ได้ดาวมิชลินมากที่สุดเพราะมันเป็น ingredient based cuisine ทั้งคู่
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็น่าแปลกตรงที่ว่าขออีกนิดนึงก็คือว่ามันเป็นสองประเทศที่คนหุ่นดีแล้วก็อายุยืนทั้งคู่เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของขนม
ครับ
คือขนมฝรั่งเศสเนี่ยกับขนมของญี่ปุ่นสมัยใหม่เนี่ยคือเขาแทบจะเหมือนกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าที่ผมไปกินที่ญี่ปุ่นนะครับคือความขนมของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความที่เบากว่า
เบากว่า
ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นแป้งเบากว่าครีมเบากว่าทุกอย่างเบากว่าผมรู้สึกว่าขนมเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ ผมกินแล้วรู้สึกสบายใจมากๆรู้สึก healthy มากๆรู้สึกหวานน้อยด้วยนะคือถ้าเกิดว่าเป็นขนมของญี่ปุ่นเนี่ย
รู้สึก healthy กว่า ครับ ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็ร้านขนมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมาก
พอน้องเกมพูดถึงเรื่องนี้นะพี่นึกถึงสิ่งหนึ่งได้เลยเรียกว่าเพิ่งนึกถึงสดๆก็คือว่าขนมของฝรั่งเศสที่มันหนักครีมหนักน้ำตาลจัดเต็มมาเนี่ยเวลาคนฝรั่งเศสกินเนี่ยน้องเกมสังเกตเขาจะกินชิ้นเล็ก
ๆอ่าที่กินแบบคำเดียวปุ๊บ
ใช่แล้วก็จบเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเค้กแบบญี่ปุ่นมันชิ้นใหญ่เพราะเขาลดน้ำตาลลดทำให้เกิดความเบาขึ้นก็เท่ากับว่าพอกินต่อให้กินชิ้นใหญ่เนี่ยมันเกือบจะเทียบเท่ากับที่คนฝรั่งเศสกินแบบหนักๆเต็มคำได้เลยนะฉะนั้นจึงเป็นสองชาติที่แม้จะ
ก็ได้รสชาติเลยอืม ครับ
พัฒนาขนมไปคนละแนวทางกันแต่ก็ทำให้คนหุ่นดีแล้วก็อายุยืนได้เหมือนกันเพราะว่าในฝรั่งเศสเสิร์ฟ
ครับ
portion เล็กญี่ปุ่น portion ใหญ่กว่าจริงแต่ว่าลดแป้งลดน้ำตาลลดครีมลงมาเขาก็เลยยัง
อืม
healthy อยู่ได้ น่าสนใจมากครับอิทธิพลของครัวฝรั่งเศสคนญี่ปุ่นเนี่ยมันมาเจอกันได้ยังไงเพราะญี่ปุ่นเปิดประเทศตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ด้วยหลักการ ingredient based cuisine ทั้งคู่เนี่ยมันก็ทำให้ครัวของทั้งสองประเทศเนี่ยส่งอิทธิพลซึ่งกันและกัน หลังๆนี่เราจะเห็นว่าโอกามาเสะที่นับว่าเป็นอาหารชั้นยอดของห้องอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่เสิร์ฟซูชิ10 กว่าคำเนี่ยนะครับจะมีวัตถุดิบของฝรั่งเศสเข้าไปปนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฟัวกราหรือว่าการใช้เห็ดทรัฟเฟิล
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าการ burn บางอย่างนะครับซึ่งถ้าเป็นเนกิริฟูชิแบบ
อืม
original ดั้งเดิมเนี่ยก็คือปลากับข้าวที่คลุกกับน้ำส้มสายชูเท่านั้น
อ่า
แต่หลังๆ พ่อครัวญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มใส่เทคนิคอาหารฝรั่งเศสวัตถุดิบอาหารฝรั่งเศสเข้าไป
ครับ อืม
พอพูดถึงอย่างนี้แล้วครับพูดถึงในกรุงเทพเองเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีร้านที่เรียกว่าเป็นมิชลิน2ดาวอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างครัวญี่ปุ่นและครัวฝรั่งเศสในประเทศไทยนั่นคือร้านเมสซาลูน่านะครับซึ่งเมสซาลูน่าเนี่ยเป็นร้านที่ได้2ดาวร้านแรกๆเลยนะครับแล้วก็ใช้เชฟญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคาวาซากินะครับริวกิคาวาซากิเนี่ยมาประจำอยู่ที่ร้านเมสซาลูน่าซึ่งร้านเขาเนี่ยน่าสนใจแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับเรียกว่าเป็นร้านที่คนเนี่ยบินมากินราคาอาจจะสูงหน่อยฮะ
อ๋อ ครับซึ่งความโดดเด่นของร้านนี้ก็คือความลงตัวขององค์ประกอบทั้งหมดคือเขาเรียกว่าเหมือนส่วนผสมที่ลงตัวนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดู ingredients ก็อย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs>
อย่างที่บอกครับว่าความโดดเด่นของร้านเนี่ยก็คือความลงตัวนะคือขององค์ประกอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ที่สุดจะพรีเมียมนะครับจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็กรรมวิธีการปรุงที่แปลกใหม่การนำเสนออาหารที่สวยงามการบริการอย่างดีเยี่ยมแล้วก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยาสุดตระการตาที่ทำให้การรับประทานอาหารมื้อค่ำเนี่ย มันแบบว้าวมาก
Perfect มากๆใช่ครับ
ใช่แล้วก็เมนู signature นะครับที่ผมเคยไปกินนะก็คือนิกาตะมูราคามิวากิว beef A5 ของเชฟริวกิ
ครับ
คือแบบว่า ลงที่ลิ้นปุ๊บ ละลาย
ละลายเลยครับ
โอเคพอเราพูดถึงเรื่องร้านอาหารแล้วนะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสำหรับใครที่อยากจะลองทำอาหารเอง
อืม
นะก็อย่างขนมหรืออาหารเองเนี่ยก็ลองไปดูที่ product โซนฝรั่งเศสนะครับ
ใน Tops Supermarket
ใน Tops Supermarket คือจะมีตัวนี้เลยครับวิปครีมที่คน ทำขนมเนี่ยจะรู้กันว่าต้องใช้ก็คือเป็นเอเลแอนเวียใช่ไหมครับ
ต้องใช้เลย ครับเอเลเวียครับผม
เอเลเวียครับเป็นเนยสดรสเค็มคือจริงๆแล้วเอเลเวียเนี่ยมีทั้งเนยมีทั้งวิปครีมด้วยแล้วก็ตัววิปครีมเนี่ยผมชอบใช้มากๆเพราะว่ามันมีความมันความหอมความข้นของเขาและยิ่งโดยเฉพาะเนยนะครับ
อืม ครับ
พอลงกระทะลงไปแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมมากๆเลย
หอมมาก คือโดยคนทำอาหารเนอะเราจะใช้เนยจืดเป็นหลัก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันควบคุมปฏิกิริยาความร้อนง่ายซึ่งเนยจืดของเอราเวียเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ใช้ประจำเพราะว่า
อืม
มันเต็มรสชาติแล้วมันก็มีกลิ่นหอมไม่ว่าจะทำไปทำสเต็กนะครับหมายความว่าตอนที่เราแบบ
ครับ
pan sear สเต็กเนี่ยย่างสเต็กด้วยกระทะเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อสเต็กนั้นนะฮะหรือว่าเอาไปทำขนมก็ใช้เอราเวียที่เป็นเนยจืดเพราะว่า
อ่า
ก็จะให้รสชาติต่างจากขนมปกตินะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะตระกูลพวกทาร์ตอ่ะ
อืม
จะชัดเจนที่สุดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราใช้เนยไม่ดี แต่จะกลับถ้าเกิดอีกอันหนึ่งใช้อลาเวียเนี่ยโอ้โหทาร์ตจะอร่อยต่างกันเยอะมาก
คือผมมองว่าการทำอาหารกับการทำขนมเนี่ยเพียงแค่วัตถุดิบต่างกันเล็กน้อยแม้ว่าจะเป็นชื่อเดียวกันเนี่ย รสชาติมันก็ต่างกันแล้วนะ
ใช่เลยครับ
คือผมรู้สึกว่า Detail เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็น key หลักของการทำอาหารเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อพอดแคสต์เนี่ยที่เราเคยพูดถึงไปก็คือเป็นเรื่องของตับ
ครับ
ก็จะมีลูจิเย่ตับ ที่พี่ไปป์เคยเล่าให้ฟัง
ไม่ว่าจะเป็นฟัวกราหรือว่าตับบดนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นชิ้นๆให้ซื้อได้ใน Tops Supermarket อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรามีน้ำเชื่อมเตแซนะครับซึ่งเป็นของฝรั่งเศสหลายรสชาติทีเดียวในท็อป Supermarket เราจะเอาไปใส่โซดากินเปล่าๆหรือว่าเอาไปทำขนมก็ได้ก็มีใน
อ่า ครับ อืม
Tops เหมือนกัน
แล้วโมแนงล่ะครับ
โมเนงก็ของฝรั่งเศสครับ
เพราะฉะนั้นก็ที่ท็อปเนี่ยคือมันมีมากกว่านี้อีกนะมีเยอะมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนไปลองดูนะครับที่ Tops Supermarket นะหรือว่าอาจจะลองดูได้ที่ท็อปออนไลน์นะลอง search เข้าไปนะครับก็จะเจอมันมีเยอะมากนะครับ
ผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นก็มีอีกเพียบครับ
ใช่คือตอนนั้นผมเห็นนะเป็นชีสเป็นชีสนะครับของญี่ปุ่น แล้วก็มาจากฮอกไกโดด้วยเพราะว่าถ้าเราพูดถึงนมชีสอะไรพวกเนี้ยที่ฮอกไกโดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่
ดังมาก
ดังมากๆเลยนะครับก็เพราะฉะนั้น
มีนมฮอกไกโดขายเป็นกล่องใหญ่เลยครับ
ใช่ใช่เพราะงั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองไปดูนะครับที่ Tops Market นะครับวันนี้เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องอะไรก็อย่าลืมนะครับ มาคอมเมนต์กันได้ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไร Product ตัวไหนใน Tops นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับวันนี้เกมเพลย์กับพี่ไปป์ในรายการ Product On Shelf Story ไปก่อนนะคร
สวัสัดีครับ
บบ๊ายบา ย